นี่ครับ เรียกว่าขัว เขมราษฎร์ธานีเนาะ หรือสะพานเนาะ นี่ครับ สีสันสวยงามเลยเนาะ นี่เนาะ FC ได้ดูเนาะอาจจะเห็น ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะเนี่ย เป็นบ้านนกนางแอ่นเนาะ มันน่าจะใช่เสียงนกนางแอ่นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ครับเซอร์ซา Channel ครับเดี๋ยววันนี้จะพา FC มา เลาะริมโขงอำเภอเขมราฐ นี่เนาะตรงนี้ ลานดอกจานเนาะ เรามาจากโน่นเนาะจาก ฝั่งวัดโพเนาะ มาตรงนี้ก็ลานดอกจานเนาะเดี๋ยวจะพา FC เข้าไปใน ซอยนี้เนาะที่เขียนว่า ซอย วิสิตศรี2เนาะ เนี่ยซอยนี้ ตัวนี้เขาจะ เป็นถนน เนาะถนนสุขภาพ เดินวิ่งปั่นเนาะ ห้ามเอารถเข้าไปเนาะ แต่ก็ยังมีเหมือนเดิมเนาะ แต่ก็ยังมีคนฝ่าฝืนเอาเข้าไปอยู่เนาะ เราจะเดินเข้าไปข้างในเนาะ จะพา FC เดินเลาะริมโขงตัวนี้เนาะ ดูริมฝั่งโขง อันนี้เนาะตอนเย็นๆ นี่เนาะ เราจะเดินเข้าไปข้างในโน่นแหล้วเนาะว่า จะไปถึงไหนเนาะ ก็ ไม่ได้เดินเข้าไปจนสุดหรอกจะเดินเข้าไปเรื่อยๆเลยเนาะ ว่ามันไปถึงไหนเนาะเพราะว่าตรงนี้ ยังไม่เคยเข้ามาเนาะ เนี่ย เนาะ เป็นป่าสักซะส่วนใหญ่เนาะ ฝั่งนี้เนาะ ตัวนี้ก็ลมแรงเนาะ อยู่ริมโขงลมแรงมากเลย นะช่วงนี้ FC ฟังเอาเนาะเสียงลม แรงมากเนาะ บางคนก็เข้ามานั่งตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้ ส่วนมากแล้วก็จะห้ามรถเข้ามา จะไม่ให้รถเข้ามาวิ่ง แต่ก็บางครั้งก็มีเหมือนกันเนาะ มีกฎที่ไหนก็จะมีคนฝ่าฝืนอยู่ตรงนั้นแหละ มีกฎไว้เพื่อให้ฝ่าฝืนบางคนเนาะ แต่ก็มีน้อยเนาะ เพราะว่าเขาสงวนไว้ให้ ปั่นจักรยานให้วิ่ง เพื่อสุขภาพเนาะตรงนี้ เข้ามาข้างในนี่เย็นเย็นเนาะ ต้นกล้ามปู ต้นใหญ่เลยเนาะ ริมโขง ต้นใหญ่ มากเลย ก็จะพา FC เดินดู ไปตรงนี้ นิดหน่อยไม่ได้เข้าไปลึกเนาะ เพราะว่า ทางนี้ยังไม่เคยมาเนาะยังไม่เคยมา ตอนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะ โรงเรียนใต้เขมราฐใต้เนี่ยถามเขาเมื่อกี้นี้ ลมแรงมากเลยตรงนี้ เนาะ นี่ก็นี่แหละ ห้ามดื่ม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ ปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนาะ แต่จะปฏิบัติได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ ชาวบ้านลงหาปลาอยู่ ลอยน้ำขึ้นเนาะตรงนั้น เป็นรอยอยู่ ไม่ท่วมตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วเนาะ ก่อนจะ ถึง งานแข่งเรือ ก็จะพา FC มา เลาะริม ฝั่งโขง ดูบรรยากาศตอนเย็นเนาะ นั่นแหละ ตอนเย็นเย็นริมฝั่งโขง อำเภอเขมราฐ ซอยนี้ห้ามรถวิ่ง สงวนไว้จักรยานกับวิ่งออกกำลังกายเนาะ ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเนาะ โอ้ ตรงนี้มัน โล่งเนาะตรงนี้ โล่งกว่าแถวลานดอกจานเนาะแล้วก็ท่าวัดโพ ตอนนี้โล่งมากเลยเนาะ เนี่ย FC ได้ดูเนาะ โน่นแหละ นี่ก็จะเป็นศาลเจ้าเนาะ ศาลเจ้าแม่นางสองเนาะ น่าจะเป็นอาคารเก่านะตรงนี้เนาะ ตรงนี้ น่าจะเก่าแล้วอาคารตรงนี้ ไม่รู้ยังใช้อยู่หรือเปล่าเนาะ ไม่น่าจะใช้เนาะ เพราะว่าทำหลังใหม่แล้ว แต่ตรงนี้จะอนุรักษ์ไว้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ หายากแล้วอย่างเงี้ย บางคนก็คงจะยังไม่ได้เข้ามาเนาะ เพราะว่าส่วนมากจะอยู่แถว ท่าวัดโพนั่นแหละ แถววัดโพนั่นแหละดูริมน้ำโขง แต่ว่าวันนี้ ก็เลยพา FC เข้ามาดู ก่อนจะถึง งานแข่งเรือวันที่ 7เนาะ เริ่มวันที่ 7 ถึงวันที่ 13เนาะ เนาะ จะเป็นป่าต้นสักเนาะ ต้นใหญ่ด้วย โอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นสะพานเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกหน่อยเนาะ FC มาตรงนี้ ตรงนี้เขาห้ามลงหรือเปล่าเนาะ เอา คอนกรีตมาขวางไว้เนาะ นี่ครับ FC ดู วิวสวยๆเนาะของลำน้ำโขง น้ำก็ยังออก ขุ่นๆนิดหน่อยเนาะแต่ไม่ขุ่นมากแล้ว เพราะว่าน่าจะหมดแล้วจะหมดฝนแล้วเนาะ เนี่ยเนาะ ดูโน่นละ โน่นละครับ เราก็จะเดินต่อไปอีกหน่อยเนาะ ว่าจะไปถึงไหน เดี๋ยวจะพา FC ข้ามไปโน่นเนาะ สะพานสวยๆเนาะ นี่ครับ เขาเรียกขัว ภาษาอีสานเรียกขัวเนาะ เขมราฐธานีสะพานอย่างสวยเลยเนาะ นี่ครับ เรียกว่าขัว เขมราฐธานีเนาะ หรือสะพานเนาะ นี่ครับ สีสันสวยงามเลยเนาะ สวยจริงๆเลยสีสันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ไม่น่าไม่รู้ว่าจะมีท่อหรือเปล่าเนาะตรงนี้เนาะ เพราะว่าแต่ก่อนน่าจะเป็น ทางตรงนั้นเนาะ เป็นถนนข้ามตรงนั้นเนาะ นี้ก็มาสร้าง เป็นสะพานเนาะ นี่ครับ สะพานข้ามตรงนี้เนาะ สะพานเหล็ก สีสันสวยงามเนาะ ขึ้นมาตรงนี้ก็ลมแรงแรงเนาะ ตรงนี้ก็มี ที่ ออกมายืน ดูวิวเนาะ ตรงนี้ใช้ FC ได้ดูเนาะ วิวสวยๆเนาะ ตรงที่ขัวหรือสะพานเนาะ จะมีที่ยืนให้ดูวิวอยู่เนาะ ดูวิวแม่น้ำโขง นี่ครับ เราก็จะไปต่อเนาะ นี่ครับ มาถึงตรงนี้เนาะ ครั้งแรกที่เข้ามา ก็จะน่าจะเป็นหมู่บ้าน ไม่รู้จะต่อไปจะเป็น เขมราฐหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจ ก็จะมีทางมาเลยตรงนี้ รถจะออกก็ต้องออกฝั่งนี้เนาะ รถออกก็ออกฝั่งนี้ รถใหญ่เนาะเพราะ รถใหญ่ไปไม่ได้แล้ว จะมี นี่เนาะ ห้ามเลี้ยวซ้ายเนาะ ไปขวาตลอด ตรงนี้ก็ น่าจะให้คนลงได้เนาะ ก็ไม่รู้ไปไหนอะตรงเนี้ย ตรงนี้ ก็เป็นสวนเนาะข้างในเป็นสวนลำไยต้นลำไยมั้งเนาะ แล้วก็จะไปโน่นแล้วเนาะ เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยเนาะ ไหนได้เข้ามาแล้ว เลยสะพานมาอีกหน่อยเนาะ เพราะว่า โน่น สะพานเนาะเราเลยสะพานมาแล้ว ตรงโน้นไม่รู้เขาทำอะไรกันเนาะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ นี่เนาะฮักโขงสุดเขต แผ่นดินสยามตรงนี้ เนาะ ไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นเขตเขมราฐอยู่ป่ะครับเนี่ย อ๋อ อ๋อเป็นกระสังป่า ตามที่ ชาวบ้านบอกนะเนาะ ไม่รู้ว่า มันเป็นบ้านนกนางแอ่นหรือเปล่าไม่รู้เนาะนกนางแอ่นบิน มีเสียงนก น่าจะเป็นบ้านนกนางแอ่นวะ <laughs> ไม่ใช่จริงๆด้วย บ้านสวนนกนางแอ่นนี่เนาะ เขมราฐก็มีเนาะไม่ใช่แต่ภาคใต้ เนาะ นกนางแอ่นเยอะเลย นี่เนาะ FC ได้ดูเนาะอาจจะเห็น ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะเนี่ย เป็นบ้านนกนางแอ่นเนาะ มันน่าจะใช่เสียงนกนางแอ่นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เนาะ เนาะ บ้านนกนางแอ่น แอ่นโขง บ้านสวนนกนางแอ่นโขงเขมราฐเนาะ ยาวถึงได้เยอะเนาะ เยอะจริง นี่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นกระชังปลาเนาะ ไปดูหน่อยเนาะ อ๋อกำลังจะเอาขึ้นมาขายหรือเปล่าเนี่ยเนาะ จับปลาขึ้นมาขาย กระชังปลาเนาะตรงเนี้ย มาไม่ทันตอนจับโอ้เยอะจริงเนาะ โอ้เนาะ ไม่รู้เขาให้ถ่ายได้บ่เนาะ นี่ครับมาฝั่งนี้ ก็จะมีกระชังปลาเนาะเลี้ยงปลานิล เมื่อกี้มาไม่ทันเสียดายเนาะ เสียดายมาไม่ทัน ขายไปแล้ว ตอนนี้เอาลงใหม่เนาะมีแต่ตัวเล็ก เจ้าของอนุญาต ลงมาดูได้เนาะนักท่องเที่ยวมาดูได้ ร่องรอยน้ำขึ้น เยอะเลยเนาะ โอ้เป็นไรเนาะคือมาใส่เบ็ดไก่ๆ เป็นไร โอ้นั่งซิซื่อๆว่างๆเนาะ โอ้นี่เนาะปลา สังปลาตัวนี้มันจะตัวยังเล็กอยู่นี่ตรงนี้ ก็เลยยังไม่ได้ขายเนาะ แต่ที่ขายเรามาไม่ทัน ขายไปแล้วเนาะ มองไม่เห็นเนาะอยู่ไกล นี่เนาะยังพอเห็นหน่อย ยังพอเห็นหน่อยนึงเนาะ FC ได้ดูเนาะตัวนี้ยังเล็กอยู่ ยังไม่ได้ขายเนาะ นี่ครับ เยอะด้วย แถวนี้มีแต่กระสังเลี้ยงปลาเนาะปลานิล นี่เนาะกระชังเลี้ยงปลา แถวนี้ทั้งแถบเลย นี่แหละ
ขนาดที่ว่าเดี๋ยวว่าจะหวยว่าจีดอก ขนาดที่ว่าเดี๋ยวว่าจะหวยวะ
นอนแล้วครับ มีแต่กระชังเลี้ยงปลานิลเนาะ นะครับ นี่มีที่พักด้วยเนาะ ที่พักชั่วคราว มาแล้ว กระชังเลี้ยงปลาเนาะ ไม่คิดว่าจะมีเนี่ยเพราะไม่เคยมาฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้เป็นโรงแรมเนาะ ตรงนี้จะเป็นโรงแรมเนาะ ตรงนี้ ทีนี้ก็จะ ย้อนแสงอันนี้แล้วก็จะกลับแล้วเนาะ นะครับ พา FC มา เดินดู ริมโขงอำเภอเขมราฐอีกฝั่งเนาะ ฝั่งนี้ ตรงนี้รถวิ่งได้เนาะ ถ้าเลยสะพานที่เราผ่านมานะเข้าไปเนี่ยห้ามรถวิ่งเนาะ ตัวนี้รถจะออกก็ต้องออกฝั่งนี้ นะครับ ตรงนี้มันก็จะโค้งเนาะไปตรงโน้นโค้ง ตรงนั้นก็จะโค้งไปเป็นดอนอยู่ตรงนั้นเนาะ ไม่ใช่ดอนนะเป็นฝั่งน่าจะเป็นฝั่งนะตรงนั้น เพราะโค้งมันโค้งแล้วก็จะมองไม่เห็นแล้วเนาะ เราก็จะกลับละทีนี้ ครับสำหรับคลิป เลาะริมโขงอำเภอเขมราฐ ก็จะมาขอปิดคลิปไว้ ตรงสะพานนี้เนาะ หรือตรงขัว ภาษาอีสานเรียกว่าขัวเนาะ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ FC ได้ดูอีกเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไป กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปเลาะริมโขงอำเภอเขมราฐ ก็ได้พา FC เดิน ไปจนถึงโน่นแล้วเนาะ เลยสะพานเลยขวาตรงนี้ไปแล้วเนาะถึงโน่น ไปถึงบ้านนกนางแอ่น แล้วก็ไปดูกระชังปลาเนาะเลี้ยงปลานิล ไปพอดี ไปไม่ทันเขาขายเนาะยังเหลือแต่ตัวเล็ก เขาเลยยังไม่ได้ขายเนาะก็เลยจะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ FC ได้ดูอีกเนาะแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ